จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่สิพามาผัดขิงไก่เนาะจ้าเนาะ ผัดขิงไก่ก็มีขิงเนาะจ้า มีขิง ขิงซอยเนาะจ้า ใส่ขิงซอย แล้วก็มีพริก พริกหยวกเนาะจ้า มีพริกหยวก แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ผสมกันจ้า สิ่งประกอบมันเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีพริก พริกนี่บ่ใส่หลายจ้า นี่ใส่แค่นี้ เพราะว่าขิงนี่มันออกเผ็ดอยู่แล้วเนาะจ้า บ่ค่อยถืกกันกับพริกปานใด ก็ต้องใส่น้อยๆ ถ้าบ่ใส่ซะเลยมันก็สิจืดเนาะจ้า เนี่ยมีไก่ นี่ไก่แม่ ไก่ซอยเนาะจ้า ซื้อมาจากร้านเนาะ ไก่ซอย นี่แหละจ้า มาเบิ่งกันเลยนะจ้าเนาะ อ้าว ครั้งแรกก็เอาน้ำมันใส่นะคะ น้ำมันใส่ไม่มากค่ะ เอาน้ำมันใส่นิดนึง น้ำมันนิดนึงเนาะ เฮ็ดไฟอ่อนๆ นะจ้า แล้วก็เอาพริก ผัดพริกก่อนเนาะจ้าเนาะ พริกกระเทียม ตำใส่กระเทียมเนาะจ้า พริกตำใส่กระเทียม เจียวกระเทียมกับพริกให้หอมเนาะจ้าเนาะ นี่เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ ผัดขิง ผัดขิงไก่ นี่ ผัด ผัด ผัดให้หอมๆ ผัดพริกใส่กระเทียม ตำใส่กระเทียม จ้า ไฟก็เฮ็ดไฟค่อนข้างอ่อนนะจ้าเนาะ เดี๋ยวมันสิไหม้ มันสิบ่หอมจ้า จ้า อันนี้หอมแล้วนะจ้าเนาะ เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้ว นี่ เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้วก็เอาไก่ใส่เนาะจ้า นี่ ไก่ประมาณ 7 ขีดเนาะจ้า ใส่ไปเลย ผัดกันนะจ้า ผัดไก่ ผัดไก่ใส่พริก ใส่พริก ใส่พริก เอาเจียวไว้นะจ๊ะ พริกกับกระเทียมเจียวไว้ ผัดเลย บัดนี้เร่งไฟได้ค่ะ เร่งไฟแฮงๆ ได้ เฮาเทเนื้อไก่ใส่แล้วก็ต้องเร่งไฟขึ้นนะจ๊ะ รวน รวนซะก่อน รวน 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 รวนไก่ก่อนนะจ๊ะเนาะ รวนไก่ให้สุก สุกพอดีพองาม บ่ให้สุกเกินไป คำว่ารวนนี่ก็คือว่าบ่ให้มันสุกเกินไป แล้วก็บ่ให้มันดิบ บ่ให้มันสด ให้พอมันกำๆ นะจ๊ะเนาะ เอ็นกำๆ จ้ะ ใช้เวลาแหน่น้อยหนึ่งจ้ะ รวนไก่ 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 รวนไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ รวนไก่ไปเรื่อยๆ จ้า ยังบ่ทันพอเอาเนาะจ้า นิดนึง นี่ ยังบ่ทันได้พอใส่ปรุงเครื่อง นี่จ้า บัดนี้คือสิพอแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ พอแล้ว นี่ ไก่สิรวนแล้วสิเป็นแบบนี้เนาะจ้า นี่ สิบ่แดง สิบ่ดิบ แล้วก็สิบ่สุกเกินไปจ้า แล้วก็คือเอาเครื่องปรุงใส่เนาะจ้าเนาะ เครื่องปรุงใส่ก็คือเอาน้ำปลาใส่ก่อนก็ได้จ้า น้ำปลาใส่ อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมันสิเค็ม ผัดขิงนี่เค็มกินบ่ได้เด้อจ้า อันนี้ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ ตามมาด้วยน้ำมันหอย จ้า นี่ ชูรส ชูรสก็เอาใส่เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ หยอดใส่ นี่ แค่นี้แหละจ้า แล้วก็น้ำตาลตัดน้อยนึงนะจ้า นี่ น้ำตาลซ้อน บ่พอซ้อนจ้ะ ครึ่งซ้อน ผัดใส่กันเลยจ้ะ เครื่องใส่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เครื่องใส่แล้วก็ให้มันเดือด มันเดือดให้มันสุกนะจ้ะ เฮ็ดให้ไก่สุกก่อนนะจ้ะบัดนี้ เอาเครื่องปรุงใส่แล้วก็เฮ็ดให้ไก่สุก เดือดดีนะจ้ะ เตาแก๊สนะจ้ะ ใส่เตาแก๊ส เร็วนะจ้ะ ใส่มันสิเร็ว เร็วกว่าเตาถ่าน ทันใจจ้ะ ทันใจ ทันใจดี แล้วเราก็เอาขิงใส่จ้ะ ขิงซอยไว้ ล้างอย่างสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เทลงไปเลยจ้า ขิงแม่ก็บ่ใส่หลายปานใดดอกจ้า เพราะมันมีเครื่องผสมอยู่อีกอยู่ อู้ น่ากินนะจ้าเนาะ ขนาดบ่ทันสุกยังน่ากินเลยนะจ้า ผัดขิงไก่ หอม หอมฉุยเลย นี่จ้า ใส่ขิงแล้วนะคะ ขิงซอย ผัดใส่ขิงซอยแล้ว หลังจากใส่ขิงแล้วนะจ้ะ ใส่ขิงแล้วก็ให้ผัดให้สุกจักหน่อยนะจ้ะ สุกจักหน่อย ผัดให้ไก่สุกดีๆ ก่อนเนาะ นี่ แม่คิดว่าไก่สุกแล้วนะจ้ะ นี่ นี่สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วเราก็เอาอันสิ่งประกอบมันใส่นะจ้ะ นี่ อันนี้ก็มีพริกหยวกนะจ้ะ พริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ไอ้มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปแล้ว นี่ ผัดให้เข้ากัน ปะโธ่ น่ากินนะจ๊ะเนาะ ปัน เอาผักใส่แล้ว บางคนเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดแบบแม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือสูตรแม่ สูตรแม่เคยเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ มันสิแซ่บ ใส่มะเขือเทศก็หมายถึงว่า เฮาใส่มะเขือเทศมันสิ ไอ้ขิงมันสิบ่ได้ถืกกลิ่นหลายนะจ๊ะ สิบ่หินหลาย สิบ่ฉุนหลายนะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ใส่ ก็เป็นผักเฮาอีกต่างหาก มีแต่ขิงอย่างเดียวก็บ่น่ากินเนาะ แม่เคยเฮ็ดขาย เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดไปขายก็ได้จ้า เฮ็ดกินก็ได้ นี่ ผัดให้มันยุบนะจ้ะ ให้ผักยุบจักหน่อย น่ากินนะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เฮ็ดเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้า นี่ น่ากินบ่จ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บจ้ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ซิมเบิ่งก่อนนะจ้าเนาะ แม่ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนนะจ้า ตักมาซิมเบิ่งจักหน่อยนะจ้า แซ่บจ้า แซ่บ แซ่บ พอดีเลยจ้า ปรุงได้พอดีมากเลยจ้า อร่อย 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 คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ พามาเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ จ้า เพื่อนๆ ได้เฮ็ดนำเด้อจ้าเด้อ บ่ผิดหวังเลยจ้า แซ่บ แซ่บ รับรองว่าแซ่บ นี่ นี่ ออกมาแบบนี้นะจ้า สวยๆ จ้า นี่เลยจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆ นะคะ สวัสดีจ้า